วันนี้จะกินอะไรเบาๆหน่อยนะ เป็นตัวนี้ นี่นะครับ โจ๊กมาม่าเป็ดพะโล้นะครับ น่ากินนะ เดี๋ยวไปลองกัน ไปที่เดิมครับ วิ ดูครับ คนๆกลิ่นหอมมากครับ ร้อนมาก ไหนลองชิม โอ้ อุ้ย นุ่มๆครับ ลื่นๆเลย สดชื่น นะครับ มาออนเซนเพิ่มไป สาหร่ายครับ เพิ่มความหอม อุ้ยกลิ่นสาหร่ายหอมมาก ดูไข่ดิ อุ้ยไข่น่ากิน อุ้ยหอมสาหร่าย เข้ากัน ดูไข่ครับ นุ่มๆเลย ไข่แดงครับ โอ้ไข่แดง ข้นเลย ช่วงตื่นนอนแบบนี้ครับถือว่าดีมากครับดูดิ เนื้อโจ๊กมันข้น ชื่น โอ้แบบนี้สะใจ เร็วกว่าช้อนด้วย อุ้ย โอ้โห สะใจครับ อร่อย